โรงไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะ หรือ อาร์ ดี เอฟ Power Plant ของ GPSC ตั้งอยู่ที่ศูนย์การจัดการขยะมูลฝอยรวมแบบครบวงจร จังหวัดระยอง เพื่อรับเชื้อเพลิงขยะ หรือ อาร์ ดี เอฟ Refuse Derived Fuel นำมาผลิตกระแสไฟฟ้า และจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือกฟผ.โดย GPSC เป็นผู้ลงทุนและดำเนินกิจการ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยกระบวนการผลิตโดยคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจากการที่ทางอบจ.ซึ่งได้เป็นผู้ที่รวบรวมขยะในพื้นที่จาก หกสิบเจ็ด พื้นที่เลยนะครับ ทั้งจังหวัดระยองเลย ก็ส่งมาที่ศูนย์รวบรวมแล้วก็จัดเก็บประเภทขยะ อันแรกเลยก็คือเราต้องคัดแยกขยะนะครับ ที่สามารถที่จะป้อนเข้าไปเป็นเชื้อเพลิง กับประเภทที่เรียกว่าไม่สามารถป้อนเป็นเชื้อเพลิงได้ หลักๆ ก็คือแยกพวกที่เป็นกลุ่มอินทรีย์ออกมาก่อน เพื่อจะส่งให้อบจนั้นไปดำเนินการต่อในรูปแบบของการทำหมักให้เกิดเป็นแก๊สชีวภาพ แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ อันที่สองก็คือส่วนที่มันเป็นกลุ่มที่เราเผาไหม้ไม่ได้ หรืออาจจะทำให้เครื่องจักรเสียหาย ก็คือจะคัดแยกพวกโลหะ พวกกรวด พวกทรายอะไรพวกนี้ออกไป แล้วจนกระทั่งเราก็ได้ตัวขยะที่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ จากนั้นก็จะดำเนินการตัดเพื่อทำให้ขนาดของมันเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ที่เราเรียกว่า อาร์ ดี เอฟ เพื่อจะทำให้เวลาเราเผาไหม้เนี่ยมันเกิดการเผาไหม้สมบูรณ์เราจะเห็นนะครับว่าเวลาเรามีขยะขึ้นมาเราทำไมต้องมาทำให้มัน mix กันให้ดี ทั้งนี้เพราะว่าเวลาเราส่งเข้าไปในเตาเผานะครับอุณหภูมิของเปลวไฟนะจะได้คงที่และก็สม่ำเสมอตลอดเวลา เมื่อเราให้ความร้อนไปแล้วนะครับ เราก็จะเอาความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้นั้นเอาไปต้มน้ำนะครับ สุดท้ายเราจะได้เป็นไอน้ำจากไอน้ำเนี่ยนะครับก็จะวิ่งเข้าไปส่งเข้าไปปั่นจะเรียกว่ากังหันไอน้ำซึ่งกังหันไอน้ำเนี่ยก็จะต่อกับ generator คือตัวปั่นไฟก็ผลิตเป็นไฟออกมา การลงทุนเนี่ยฮะ GPSC ลงทุนในโครงการทั้งหมดเนี่ย สองพันสองร้อย ล้านบาท ใน สองพันสองร้อย ล้านบาทเนี่ยครับแยกเป็นโรงคัดแยกขยะเนี่ยประมาณ ห้าร้อยหกสิบ กว่าล้านบาท เป็นตัวโรงไฟฟ้าประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ในภาพรวมเนี่ยนะครับจะมีของเสียเกิดขึ้นจากการดำเนินการ ส่วนที่เป็นตัวเถ้าก็จะผ่านการวิเคราะห์เพื่อจะตรวจดูคุณสมบัติ แล้วก็จะปฏิบัติตามในการกำจัด เช่น ถ้ามันเป็นขยะอันตรายก็ต้องส่งไปตามวิธีการที่เรากำหนดไว้ตามราชการกำหนด ขยะที่สามารถดำเนินการในทิศทางใดๆเนี่ยก็จะเป็นไปตามตัว อี ไอ เอ ที่เรากำหนด ก็จะมีกระบวนการกำกับดูแลอย่างครบถ้วน ส่วนเรื่องอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ อุณหภูมิที่เราเผาไหม้ในห้องเผาไหม้นะครับอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ซึ่งมันสูงพอจะกำจัดพวกสารที่เรียกว่าไดออกซิน แต่ว่าพวกนี้จะถูกทำลายที่อุณหภูมิขนาดนี้ สมมุติถ้าหลุดออกไปเราก็จะมีระบบที่กำจัดพวกสต็อกซัลเฟอร์ไดออกไซด์หรือกลุ่มพวกคลอไรด์เราก็จะมีตัวสเปรย์ในการจับมัน แล้วก็จะมีพวกถุงกรองอากาศที่สามารถที่จะกรองเอาพวกฝุ่นละอองพวกนี้แยกออกไปนะครับ รวมถึงเรื่องเรามีตัวที่เรียกว่า activated carbon หรือว่าที่เรียกว่าถ่านกัมมันในการจับ และสุดท้ายเนี่ยจึงจะปล่อยออกไปนะครับ แล้วก็มีกระบวนการที่จะตรวจวัดคุณภาพอากาศ ผ่านห้องควบคุมก็จะเห็นภาพนะครับว่าคุณภาพอากาศที่ควบคุมยังอยู่ในระบบหรือเปล่า รวมทั้งเราจะเห็นว่าบริเวณหน้าโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะมี display board ที่จะบอกเลยนะครับว่าคุณภาพอากาศของเราเป็นอย่างไร อันนี้ก็อยากให้ความมั่นใจนะครับว่าการบริหารจัดการในภาพรวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่การผลิตการปลดปล่อยมลภาวะทางอากาศของเสียที่เกิดขึ้นเราบริหารแบบครบวงจรจริงๆ จากไอน้ำที่ผลิตขึ้นมาได้เนี่ยนะครับก็จะเอาไปปั่นกังหันไอน้ำซึ่งก็จะต่อกับแกนของตัวผลิตไฟฟ้าคือมอเตอร์ผลิตไฟฟ้าที่เรียกว่า generator จากนั้นก็จะได้กระแสไฟฟ้าไปส่งให้กับทางการไฟฟ้าภูมิภาคสำหรับเป้าหมายและแผนงานการขยายโรงไฟฟ้าในอนาคตนะครับในส่วนนี้เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะเป็นต้นแบบที่บูรณาการความร่วมมือกันระหว่างเอกชนและก็ทางปกครองท้องถิ่นในการบริหารจัดการขยะครบวงจรนะครับเราเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าอยู่ในช่วงที่เราจะต้องปรับทั้งในเรื่องของคุณภาพของขยะที่เข้าแล้วก็การจัดการในเรื่องของการปรับปรุงตัวเทคโนโลยีของเรานะครับให้สอดรับกับประเภทขยะที่เข้ามาซึ่งก็จะทำให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าความสามารถตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำไปต่อยอดนะครับในการที่จะร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งในองค์การอื่นๆนะครับที่สามารถที่จะมีความสามารถในการบูรณาการจัดการขยะในองค์รวมเหมือนเช่นอบจ.ระยองครับ GPSC เรารับทราบความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่เรียกว่า energy transition แปลว่าโลกในอนาคตเนี่ยนะครับมันต้องพึ่งพิงที่เรียกว่า renewable มากขึ้นโรงไฟฟ้านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของทิศทางที่เราจะเรียกว่านวัตกรรมพลังงานสร้างสรรค์อนาคตเพราะว่าโรงไฟฟ้าที่เราเห็นมันต้องปรับเพราะว่าดีไซน์เดิมกับรูปแบบของขยะที่เข้ามามันไม่สอดคล้องกันนะฮะขยะที่ไหนมาเจอขยะประเทศไทยนี่ก็คงเครื่องจักรไหนนะออกแบบมาเนี่ยก็ต้องปรับเราก็ต้องเรียนรู้กับมันที่จะทำไงให้เครื่องจักรเรายังเดินได้ผลิตได้มีประสิทธิภาพปัญหาเราก็จะร่วมมือกับอบจ.ในการร่วมกันบูรณาการแก้ไขปัญหาและทำให้มันมีประสิทธิภาพและผมเชื่อว่าถ้าเราแก้ตรงนี้เสร็จมันจะเป็นต้นแบบที่สำคัญมากที่จะทำให้ทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ
GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต